ผู้ชายสองประเภทที่คุณควรรู้จักก่อนจะตกหลุมรัก 1. ผู้ชายรวยหรือที่เรียกว่า rich man 2. ผู้ชายผู้ให้หรือที่เรียกว่า provider man ผู้ชายรวยอาจเป็นสิ่งที่ผู้หญิงหลายคนมองหา แต่ความมั่งคั่งเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถกำหนดคุณสมบัติภายในของผู้ชายได้ ดังนั้นก่อนที่จะตกหลุมรัก ผู้หญิงควรรู้สองสิ่งนี้ เพราะคุณควรจะรู้จักเขาอย่างลึกซึ้งมากกว่าสิ่งที่เห็นภายนอก ผู้ชายรวยคือผู้ชายที่มีเงินมาก เป็นการนิยามตามทรัพย์สินหรือรายได้ เขามีธุรกิจใหญ่ มีบ้าน มีรถหรู ลงทุนเก่ง มีเงินเหลือใช้ แต่เขาอาจขาดจิตวิญญาณแห่งการให้ หรือขาดความรับผิดชอบในบทบาทผู้นำครอบครัวที่ดี ผู้ชายผู้ให้คือผู้ชายที่ไม่ได้มีแค่เงิน แต่เขาเป็นผู้ชายที่เต็มใจและตั้งใจที่จะดูแลคนรักของเขา ทั้งในเรื่องเงิน ความรู้สึก และความมั่นคงในชีวิต ผู้ชายผู้ให้คือผู้ชายที่มีแนวคิดของผู้ดูแลปกป้อง เขาอาจรวยหรือไม่รวยมากก็ได้ แต่เขามีความตั้งใจจะ provide คือจัดหา ดูแล สนับสนุน และปกป้องคนที่เขารัก เขามีแนวคิดว่าเขาคือผู้นำและเสาหลัก เขาอยากให้ผู้หญิงของเขาปลอดภัย อุ่นใจ และไม่ต้องเหนื่อยกับโลกนี้ลำพัง ผู้ชายคนหนึ่งสามารถเป็นได้ทั้ง rich man และ provider man เป็นผู้หญิงอย่ารักง่าย อย่ารักเร็ว ให้ใช้เวลาดูเขาอย่างลึกซึ้งถึงพฤติกรรมแท้จริง ผู้ชายรวยที่ไม่ได้เป็นผู้ชายผู้ให้ ความรวยของเขานอกจากจะไม่ช่วยส่งเสริมชีวิตคุณ เขาอาจเห็นแก่ตัว เอาเปรียบ ทำร้ายจิตใจ ทำร้ายร่างกาย มองคุณเป็นเพียงวัตถุชิ้นหนึ่งเท่านั้นก็ได้